ฮัลโหล กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยววัดลาวในเท็กซัสกัน ซึ่งวันนี้เขามีงานเป็นแบบเหมือนมีทำบุญ แล้วก็มีลอยกระทง แล้วก็มีอาหารขายด้วย วัดพุทธสามัคคีลาว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะมีอะไรกันบ้าง ตื่นเต้นมากเลยอะ ไม่เคยไปเที่ยววัดลาวเลยที่นี่นะ ถ้าวัดไทยที่นี่ก็เคยไปแล้ว ซึ่งงานเขาก็คือเริ่มแบบทำบุญตั้งแต่ประมาณ 10 โมง แต่ตอนนี้ก็คือแบบเที่ยงแหละ สงสัยได้ไปตอนเย็น ก็เดี๋ยวจะไปดูว่าแบบเฮ้ยเขามีงานอะไร มีอะไรกินบ้าง ก็คือที่ตื่นตาตื่นใจก็คืออยากไปดูของกินมาก ว่าจะมีอะไรแบบให้เราคิดถึงเมืองไทยไหม หรือว่าเขาขายอะไรกันยังไง ราคาประมาณไหน ก็เดี๋ยวไปเจอที่วัดเลย จ้า ไปกันจ้า
มาน้องมา มาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย่
ตอนนี้เรามาถึง
ที่วัดนะคะ วัดลาว
ชื่อว่าอะไรนะ พุทธ
พุทธะอะไรนะ พุทธะ
ลืมอีกแล้ว
ลืมนะคะวันนี้
เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ดูนะคะ ก็ดูเงียบๆนะ <laughs> จริงๆเย็นนี้เขาจะมีลอยกระทงด้วย แต่ว่าเรามาเร็วไง เพราะว่ากลัวจะดึกเกิน
ใช่
จะไปดูข้างใน ได้ยินเสียงเพลงปะ <laughs> ไปดู
โอเค เอา number 5 ดู ພໍສ່ຽວເອີຍ ເອົາ เทสเพลงໃຫ້ເອື້ອຍແສງລູກໜຶ່ງເນາະ ອີພໍ ອີພໍ
มีอาหารขาย โอ้ย เพลงเข้า ว้าว น้ำอ้อยนะทุกคน ดูดิ โอ้ย อันนี้มีอะไรอ่ะ ข้าวอะไรอ่ะ
นี่ยำแหนม ยำยวน นี่ยำยวน
ไม่อยากกินอ่ะ ยำแหนมทุกคน แล้วก็ก๋วยจั๊บญวน โอ้ย น่ากิน คิดถึงมาก อันนี้เป็นข้าวแต๋นปะ
นี่ข้าวแต๋น
อันนี้ปลาร้าเหรอ แจ่วบอง
แจ่วบอง แจ่วบอง
น้ำด้วยนะ ชาไทย
อันนี้น่าจะส้มตำ
ไข่เค็มเหรอ
ไข่เค็ม
โอ้ย ส้มตำ มีส้มตำ มีส้มตำด้วย
โอ้ thank you ส้มตำด้วย ก็เดี๋ยวสติ๊กเกอร์เราคืน
อันนี้ก็จะเป็นแบบ อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แม่นี่อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรคะ อ๋อส้มไง
ตำส้ม อ๋อ ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน <laughs> อันนี้เป็น อะไรอะ
ไม่เอาไอ้นี่จะ
ปลาร้าเหรอปลาแดกเขาเขียนปลาแดก
ปลา
10 เหรียญ
นี่พริกป่น
แล้วก็แจ่วบอง
ไม่ใช่เกลือ
เอ้ยน้องดีมเอาไหมข้าวคั่ว
อุ๊ย เอาแม่เอาต้องการ <laughs> มากับแม่กับแฟนแล้วก็น้อง พาทัวร์ต่อ อันนี้เป็นเนื้อ กล่องละ10ข้าวเหนียวด้วยนะ แหนมข้าวเหรอ ก็คือเหมือนยำแหนมปะ ก็อะไรอะ น้ำ เนี่ยเขาจะแพ็คเป็นอย่างนี้เลย ข้าวเปียกไก่ ตำบักหุ่งอุ้ยไก่ย่าง ไก่ย่างหรือไก่ทอดเนี่ยแหละ มีมะเขือขายด้วยทุกคน อันนี้เป็นโซนน้ำนะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะ ก็จะมีแคบหมู เส้น ร้านส้มตำสองร้านแล้วอะ ออยจ้ะ เฮ้ยเขาย่างอะไรคะ
เขามีแหนมข้าวด้วย
ไก่ทอดอุ้ยอันนี้หอมมากอะไรอะลูกชิ้นปะอะไรปิ้งไม่รู้อะเหมือนไส้กรอกอีสาน น่ากินมาก น่ากินทุกอย่างเนี่ยร้านก็มีประมาณเนี้ย ไก่ย่าง
อันนี้
ไก่อบโอ่ง อันนี้เราสั่งน้ำมะพร้าวแล้วทุกคนเอากินก่อน ได้น้ำมะพร้าวมาจ้า แก้วละ6 เหรียญ เสียงดังมากต้องตะโกนนิดนึง อร่อย โดนยำแหนมไปจ้า อู้ มีให้ชิมด้วยนะ
เอากล่องหนึ่ง
มันคืออะไรอ่ะ
อร่อย เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่10
10
ออเดอร์เดียว ออเดอร์เดียวออเดอร์เดียว
แต่ของหนูอันนี้เอานี้นะ น้องดีมเอา น้องเจ๊เอาข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวไหม เอาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวห่อใหญ่ไหมคะ
อร่อยมากใช่
นั่นไงมีขนมจีนด้วย
เอาข้าวเหนียวเอา สามห่อครับ
เฮ้เฮ้เฮ้
คนใหญ่อยู่ในตาห้องกระเพงอันเก่าๆของเราเนาะ
โอ้โห
อ้าวแม่ค้าเต้น เฮ้เฮ้เฮ้
เขาก็เลยเข็ด
ให้ลงทั้งตัวแล้วนี่ สิบไม้สิบยามสุรางารีพอทั้งที่ก็เป็นกันโอ้ภรรยา น้อยใจ ไว้หรือว่าจะไปไม่น้อยอีกคน ระวังเด้อพี่น้อย
เผ็ดมาก เผ็ดมาก อร่อยอร่อย ส้มตำลาวจ้าแล้วก็ยำแหนม
ก่อนไม่ได้บอกแค่ ก่อนน้องจะมา สัญญาเอาไว้กับ คือ สิคืนน้อง รอ ว่าอายเจ้า
นี่เป็นเนื้อ สภาพก็คือ เผ็ดมาก แต่ว่าส้มตำอร่อยมากชอบ อันนี้คือ after นะคะ กินกันเกลี้ยง เหมือนว่าไม่ได้กินข้าวมา แต่กินข้าวกันมาแล้วนะ คือของมันแซ่บอะเนาะ แต่อันนี้รู้สึกว่ารสจัดได้อีก คือมันแบบจืดๆไปนิดนึง ส่วนอันนู้นคือแบบ สุดยอดส้มตำปูปลาร้าแล้วก็แจ่วอันนู้นเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำพริกหลวงพระบาง เผ็ดมาก แต่ก็อร่อย อันนี้อร่อยมาก เป็นเนื้อแดดเดียว
กล่องไหมอะ
ได้ค่ะ อร่อยแบบอร่อยอ่ะ
มันหอมเลย
<laughs> พ่อค้าคือน่ารักมาก
กับพริกเกลือ
พูดนำพูดน
โอ้แต่ โอ้ยซุปแต่เหิงล่ะ
นั่งแค่เทียบซอยมัน
อ๋อ ไก่ย่าง
แห้ง
ไก่ย่าง ไก่อบโอ่ง ร้อนเนาะอากาศ
เอาบางที่จะเอาอีกตัวใหม่ เอาสองตัว
นะผัดให้น้องกินหน่อย
เอาละ
ข้าวเปียก อ๋อ น้ำ ขนมสิคะคือน้ำซุป
เขามีขายกระทงเลยทุกคนสำหรับคืนนี้ แต่ว่าเรามาเร็วไปนิดนึงโอ้ยดูดิ กระทง โอ้ ที่นี่เขาจะจัดเร็วนะ วันที่เรามาคือวันที่ 28 ตุลานะทุกคน แต่ว่าเขาจัดลอยกระทงแล้ว บรรยากาศนะคะ วัดสวยนะทุกคนดูดิ แล้วก็มีแบบขบวนแห่ด้วย น่าจะคืนนี้
ลูกวะลูกสะใภ้
ตอนนี้เราก็มาแวะที่ร้าน
Zero degrees.
เพราะว่างานเขาจัดตอนมืดไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า
ไม่ได้ไป
ไป
<laughs> ไป ไป ตอนนี้ก็เลยแบบว่ามาหาอะไรฆ่าเวลา ตอนนี้ก็คือ 4:39ก็เลยมากินชานมกันกุ๊กกุ๊ก ร้านนี้จ้า Zero Degree ไม่รู้อร่อยไหม มาครั้งแรก
Go.
<laughs> โอ้ วิ วิน่ากินอ่ะ ดูเมนูเขาดิว่าของทอดด้วย
นั่นคืออะไรวะ
Passion fruit จ้ะ แต่หวานมาก ตอนนี้นะจ๊ะเราก็
รอบสองค่ะ
<laughs> ออกมาอีกรอบเพราะว่างานเริ่ม 2 ทุ่ม ตอนนี้ก็คือ 6 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลย ว่าจะม่วนขนาดไหน Let's go ถึงกันแล้วค่ะทุกคน
ไปดูกัน
ตอนนี้ก็คือ ทุ่มครึ่งแล้ว คือจะบอกว่ารถเยอะมาก ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ ก็มันก็เป็นแบบ feel เทศกาลลอยกระทงอะเนาะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างใน แล้วก็ไปซื้อกระทงกัน Let's go พระจันทร์สวยมาก เป็นไง Full moon จ้ะ นี่ก็คือ มากับแม่กับพ่อแล้วก็กับน้องค่ะ คุณแฟนก็คือเหนื่อยว้าย อะไรอ่ะ ใครบินอะไร โอ้ยตอนนี้ก็คืออากาศ เย็นๆชิลๆไม่ร้อน แล้วก็ไม่เย็น แต่ว่ามีลม อุ้ย
ไอ้ข้าวก่อน
ดูดีว่า
จริงระวัง
เดี๋ยวเขาจะมีแห่อะไรไม่รู้ด้วย น่าจะ 2 ทุ่ม ครึ่งชั่วโมง
เราก็ไปเอากระทงก่อนไหมอ่ะ
ไปเอากระทงกันก่อนจ้า เขามีซุ้มฮาโลวีนด้วย โอ้ บัตรผ่าน10 เหรียญได้กระทงหนึ่งอัน กระทงจ้ากระทง ตอนนี้คนเยอะมากเลยเขากำลังประกวดชุดลาวกันอยู่ ไปค่ะ ก็มีของกินขายเหมือนเดิมอย่างที่เรามาเมื่อตอนบ่าย กระทงของเราจ้า แล้วเขาจะมีขบวน ใช่
Video or picture?
กระทง โอ้โห เขาให้แท่งไฟด้วยอะน่ารักมาก นี่ แต่ว่าเทียนดับไปละ ลอยกระทงกันทุกคนเทียนจะดับแล้ว คนเยอะมาก เอา sweet sweet เออไม่มีคู่เออ ไปเลย ไป ไป
ไปแล้ว
โดนจะเกี่ยวหัว
<laughs> อยู่แถวนี้แหละ
ไปสิลูก
อ๋อ น้ำไม่ไหลลูก
บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้เด้อพี่น้องเอ้ย
คนเยอะมากทุกคนดูดิ
ขอให้ถูกเลขถูกเบอร์
โอ้
ร่ำให้รวยเนาะ
แต่ว่าลอยกระทงแล้วมันไม่ไปอ่ะน้ำมันไม่ไหลอ่ะ
ฟังแล้วล่ะจังไดก็ฮอดปีใหม่แล้วเด้อ
ให้ดูบรรยากาศ โอ้ กลับบ้านค่ะ โอ้โห ได้แท่งไฟกลับบ้าน
ดูดาวสิคือ